ผู้ชายเลือกแล้วผู้ชายหวงใช้มาอันเดียวยี่สิบปี
โอ้ยใครเขาจะใช้ทีละยี่สิบอันละแม่
เออเดี๋ยวก่อนอย่าไปอย่าอย่าไปว่าเขาอย่ามันอาจจะมีคนบางคน
ก็ไม่ไม่ไม่ใช้ยี่ กระเทือนมาทางนี้ยี่สิบอันมัดรวมพร้อมกัน
มันจะมีบางคนที่เขาใช้ยี่สิบอันมาแล้ว
ตูมไปเลยค่ะ
MadamPam ผัวเธอดูดีจังเลยอ่ะ
ใช่ไหมก็
ขอ shake hand เขาได้ไหม
ได้ อันนั้นเขาจะไม่กำมือกลับ
เอ้ยเขาไม่กำมือกลับด้วย
เขาไม่กำมือกลับเขาจะยืนแข็งอย่างเดียวเลย
ยืน
ฉันเครียดมากเลยเนี่ย
มาดาม MadamPam มายืนหน้าบูธดีเด่นหน่อยเลย
เอาไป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 ยืนตรงไหนตรงไหนตรงไหน
อ่า คุณ
ตายแล้วตรงธีมกันมากเลยโธ่
นี่ดูสิเห็นไหมการเลือกสีชุดเรายังเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่ใจตรงกัน
เราก็สามารถแชร์ผัวกันได้นะคะ
ไม่ได้ค่ะให้ผู้ชายเขาเลือกนิดนึง
ให้หลุด นี่โอ้โห ปกติเนี่ยยาสีฟันดีเดน MadamPam
อ่าขายของไปอีกนะคะทุกคนจะมาเรียกฉันถั่วตัดไม่ได้อีกแล้ว
เปิดกี่บินกี่บาท
เอาสองร้อย
เอาสองร้อยเอ
เออ
เอา
โอ
อ
สองร้อยบาท
้
มันดูว่าใหญ่มาก
ดูนะ
ใหญ่
ไม่หรอกไม่ผัวให้งบแค่สองร้อย
มาก
ไม่สองร้อยนี่ก็ใช้ได้เป็นปีแล้ว
เออ อะไรฮะ
เจ้าของเดียวเซริเซ่เหรอคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่ใช่
ตายเซริเซ่ตั้งแต่จ้างกวนนั้นรอบเดียวแล้วหลังจากนั้นไม่จ้างเลยค่ะ
อ๋อเขาเขาอยากจ้างอะค่ะแต่เขาบอกว่ายอดตก
อ่ะอ่ะ
ถ้าไม่มีมือแล้วเอานมได้ฮะ
ทำให้ อันนมเอ
เออได้
อันนี้นี่
อ
อ่ะ
เออ
วินมเปียกมาก
วางไปเอาที่สบายใจ
วันนี้MadamPam แต่งหน้าเผื่อคนทั้งแฟชั่นไอแลนด์นะฮะก็ขอบคุณทำตรงเมื่อไหร่จะจ่ายเงินฮะอันนี้ยืนรอ
ใช่ค่ะ ยังไม่ได้บอกเลยนะคะว่าจะเอาอะไรบ้าง
อ้าวเดี๋ยวคุณยังไม่จบถึงเท่านี้หรอ
ยังไม่จบ
ยัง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 
ยังช็อปอะไรอีกแม่ช็อปอะไรอีก
ก็นี่แหละไปไปเนี่ยได้ของฟรีอีก
ไม่กูหมายถึงว่าช็อปบูธกูอะไรอีกอันนี้คือไปซื้อ
อ๋ออ๋อ อันนี้สองชุด
ชุดละหนึ่งร้อย
อันนี้พี่ใช้จริงใช่ไหม
แล้วอันนี้เนี่ยใช้จริงครีมนวดนะคะแล้วตัวเคราตินเนี่ยขออีก
โอเคเราเป็น
เครา
หนึ่ง
มาก
ตินด้วยหรอไม่ปรึกษาผัวเลยเหรอแม่
ไม่ไม่ไม่กูไม่ปรึกษาแล้วถ้ากูไม่รีบซื้อเดี๋ยวผัวจะเบรก
อุ้ยถ้าเธอคบเราอ่ะเธอไม่ต้องเสียเงินเลยนะเราไม่มีผมอ่ะ เมียเธอผมยาวอ่ะเลยแพง
เขาชอบควบมาผู้ชายเลือกแล้วผู้ชายหวงใช้มาอันเดียวยี่สิบปี
อุ้ย
ใครเขาจะใช้ทีละยี่สิบอันละแม่
เออเดี๋ยวก่อนอย่าไปอย่าอย่าไปว่าเขาอย่ามันอาจจะมีคนบางคน
ก็ไม่ไม่ไม่ใช้ยี่ กระเทือนมาทางนี้ยี่สิบอันมัดรวมพร้อมกัน
มันจะมีบางคนที่เขาใช้ยี่สิบอันมาแล้ว อย่าสบประมาทความรอจุฬาของกระเทย
เนี่ย ว้าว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 นะ
เออ ตอนนี้MadamPam นะครับซื้อช้อปปิ้งไปแล้วทั้งหมดนะครับหนึ่งแสนแปดหมื่นบาทกับทางร้านเรานะฮะโอ้โห
เอ่ออันนี้ให้ข้อมูลเป็นเท็จทางคอมพิวเตอร์หรือเปล่าคะ
ครับผม เราเนี่ยก็เบรกเขาเก่งจังเลยเออเอาไปเคลียร์หน่อยไปเคลียร์หน่อยจะได้ไม่เบรกเออ
เอ อ เออรออยู่ว่าจะมาจ้างอีกเมื่อไหร่
ทางดีเดนจะรีบจ้างMadamPamภายในเวลาสิบปีแน่นอนครับก็คือเดี๋ยวอีกประมาณไม่เกินสิบปียังไงกลับมาจ้างแน่นอน
เออแนะนำว่าดีเดนควรทำครีมติดกาวฟันปลอมนะคะ
ครับผม
รอไม่ไหว
ไม่แน่ไม่แน่
ถ้ารออีกสิบปีนี่คือฟันปลอมแล้วนะ
เจ้าของเขาบาจี้
สุดท้ายแล้วMadamPam ฝากช่องทางการติดตามของตัวเองหน่อย
ครับ อ่ะช่องทางไหนครับป้ายรถเมล์หรือว่าจะเป็น
อ่า ไฮไฟค่ะ
แก่มากเลย
ปกติพี่ใช้อะไรเช็ดเหงื่อที่รอบอกฮะ
แพมเพิร์สค่ะ
แพมเพิร์ส
กางเกงในของแฟนนะครับผมนะฮะ
ขอบคุณค่ะ
แต่เขาก็ซิบบอกว่าสองร้อยบาทเนี่ยเห็นไหม
เขารู้ว่ากูไม่มีปัญญาซื้อ
อันนี้อะไร
เจลหล่อหรือแม่
ไม่ไม่ใช่
ให้สอง
เอางี้ตูมใจดีแถมให้อีกหนึ่ง
ซื้อไปเท่าไหร่
ใช่ เพราะว่าดูจากสเกลหัวแล้วน่าจะใช้เยอะ
นี่เธอเธอคิดว่าหัวฉันเนี่ยใช้สองห่อนี่พอปะใช่ไหม
แต่กูออกเลยนะเพราะว่าเซเดเซ่ไม่ได้จ้างกู